จังหวัดลพบุรี จัดพิธีแถลงข่าว สิงห์คูยาง Running วิ่งเพื่อโรงพยาบาลโคกสำโรง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมหโยดมตึกหลวงปู่บุญตาชั้นสาม โรงพยาบาลโคกสำโรงผู้ร่วมงานเดินทางถึงสถานที่จัดงานลงทะเบียน พิธีกรเริ่มดำเนินรายการและชมการเดินแบบจากนักกีฬา จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกา พิธีแถลงข่าวโดย นายเจตพงษ์โชคสวัสดิ์วรกุลนายอำเภอโคกสำโรงประธานพิธี พร้อมด้วยนายนรินทร์คลังผาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี เขตสี่ พันตำรวจเอกอภิชาติทองแพผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง นางสมฤดีชมญาติ ประธานมูลนิธิหลวงปู่บุญตา นายนุสิทธิ์ชัยประเสริฐผู้อำนวยการโรงพยาบาลโคกสำโรง และนางอารีฤกษ์สภาพผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.สำนักงานลพบุรี จากนั้นนายเจตพงษ์โชคสวัสดิ์วรกุลนายอำเภอโคกสำโรงได้กล่าวเปิดงานแถลงข่าว สิงห์คูยาง Running วิ่งเพื่อโรงพยาบาลโคกสำโรง โดยจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนการระดมทุนเพื่อสร้างศูนย์ฟอกไตให้แก่โรงพยาบาลโคกสำโรงเพื่อให้ผู้ป่วยโรคไตที่ต้องได้รับการรักษาด้วยการฟอกไต ในอำเภอโคกสำโรงและพื้นที่ใกล้เคียงได้เข้าถึงบริการได้รับการดูแลรักษาที่ดี ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ในส่วนของความพร้อมในการต้อนรับผู้ร่วมงานวิ่งในวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ ทุกท่านที่จะมาร่วมงานขอให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าทุกภาคส่วนและชาวอำเภอโคกสำโรง มีความยินดีอย่างยิ่งในการต้อนรับ และได้เตรียมการอย่างเต็มที่ในเรื่องความสะดวกและปลอดภัย นอกจากผู้ร่วมวิ่งทุกท่านจะได้ชมวิถีชีวิตชาวบ้าน ทัศนียภาพตลอดสองฝั่งเส้นทางในที่วิ่งแล้ว ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในตำนานเล่าขานมานาน ที่น่าสนใจของอำเภอโคกสำโรงและจังหวัดลพบุรีอีกมากมายที่นักวิ่งจะวิ่งผ่านได้ชมเห็นเทือกเขาที่สวยงามยามเช้า เช้าเช่น เขาวงพระจันทร์ เขานมนาง เขาตะเภา เขาจระเข้สถานที่วัด ธรรมชาติทุ่งทานตะวันวิถีชีวิตชุมชนที่มีความสวยงามตามธรรมชาติของท้องถิ่นอำเภอโคกสำโรง ซึ่งจะทำให้การมาวิ่งครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ดี ทั้งในด้านสุขภาพและการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติท้องถิ่น ให้ทุกท่านประทับใจไปอีกนาน ทุกหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรชุมชนรวมถึงประชาชนทุกท่านที่ร่วมแรงร่วมใจกันในครั้งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สนับสนุนและผู้เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งทุกคน มีความเสียสละและน้ำใจที่ทุกท่านมอบให้จะช่วยส่งเสริมให้โครงการนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยจะต้องใช้งบประมาณอีกจำนวนมากในการสร้างศูนย์ฟอกไต จึงขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมวิ่งเพื่อสร้างสุขภาพและสร้างบุญไปด้วยกัน เปิดรับสมัครวิ่งตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป วิ่งในระยะทาง สาม กิโลเมตร สี่ร้อย บาทรับเสื้อหนึ่งตัว ระยะทาง ห้า กิโลเมตร สี่ร้อย บาทรับเสื้อหนึ่งตัว ระยะทาง สิบ กิโลเมตร ห้าร้อย บาทรับเสื้อหนึ่งตัว ระยะทางวิ่ง ยี่สิบสาม กิโลเมตร เจ็ดร้อย บาทรับเสื้อหนึ่งตัว และ วี ไอ พี หนึ่งพัน บาทรับเสื้อสองตัว ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code สมัครได้ทันทีและรับเสื้อได้ที่โรงพยาบาลโคกสำโรง สิงห์คูยาง Running สาม วิ่งเพื่อโรงพยาบาลโคกสำโรง ในวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อระดมทุนเพื่อสร้างศูนย์ฟอกไต โรงพยาบาลโคกสำโรงเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่ดีมีคุณภาพและสะดวก ลดภาระค่าใช้จ่ายและความลำบากในการเดินทางไปรักษาที่อื่น สอง เพื่อส่งเสริมสุขภาพและสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคไตในชุมชน เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนหันมาออกกำลังกาย และใส่ใจสุขภาพของตนเองมากขึ้น สาม สร้างความสามัคคีและการมีส่วนร่วมของชุมชน การจัดงานวิ่งครั้งนี้ เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการทำบุญและสนับสนุนซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เสริมสร้างความรัก ความสามัคคีและร่วมกันสร้างสิ่งดีสิ่งดีให้แก่สังคม ทางด้านพันตำรวจเอกอภิชาติทองแพผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง ได้กล่าวว่าจะให้ความสำคัญกับการดูแลความสงบเรียบร้อย รักษาความปลอดภัยและการจัดการจราจรในวันงาน เพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านได้รับความสะดวก สบายในการใช้เส้นทางสามารถมีความสุขและปลอดภัยตลอดการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ทางสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรงได้เตรียมวางแผนการดูแลรักษาความปลอดภัยไว้เป็นอย่างดี อย่างเข้มงวด รวมถึงวางแผนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการจัดการจราจรเพื่อไม่ให้เกิดความแออัดหรืออันตรายใดๆแก่ผู้ที่มาร่วมงาน อีกทั้งยังมีการติดตั้งป้ายสัญญาณเตือน และเจ้าหน้าที่ประจำจุดเพื่อควบคุมคุมการการจราจร ให้เป็นไปอย่างราบรื่น นอกจากนี้ทางสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรงยังตั้งจุดบริการฉุกเฉินในพื้นที่ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานสามารถเข้าถึงการช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น รวมถึงทางคณะแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลโคกสำโรง ยังมีจุดปฐมพยาบาลให้ความช่วยเหลือหากเกิดอุบัติเหตุในระหว่างเส้นทางสามารถรับบริการได้ทันทีจากแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลโคกสำโรง รวมถึงจุดบริการน้ำดื่มตามจุดต่างๆอีกด้วย สนองแท่นสูงเนิน ผู้อำนวยการ ศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรี รายงาน
แล้วพบกันวันในวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคมนะคะ
ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะคะ และสื่อมวล